วาเลนไทน์บอกว่าทำเซอร์ไพรส์แพมถอยรถคันงามผูกโบ
ได้ไหม อ้าวถ้าเราเซอร์ไพรส์รู้ได้ไงอ่ะ
ก็เห็นแล้วไง
เอาตามอยู่เหรอ
อ่า
ฮะฮะ ก็เซอร์ไพรส์เขาในนั้นเหมือนกันครับก็ส่งเขาในนั้น ครับแต่เหมือนว่าคนอื่นจะเซอร์ไพรส์มากกว่าแพมนะแพมเขาดูเฉยๆมากเลย
เห็นบอกว่าเอาไปให้ดูหลายคันแล้วคันนี้เขาแบบถูกใจหรือยังเอ่ย
คันนี้ไม่ได้ให้ดูเลยครับก็เลยทำแบบอย่างนั้นไปเลยฮะ ก็ซื้อให้เขาโดยที่ไม่ได้บอกเขาครับแล้วก็ถ่ายรูปส่งไปให้
เขาเป็นไงเห็นปุ๊บแล้วเป็นไง
แล้วพี่แพมเห็นแล้วว่ายังไงบ้างคะ
ไม่ได้ว่าไงวันนั้นเขายุ่งมากครับก็เลยเราก็รอดูฮะว่าแบบส่งรูปให้แล้วเขาจะว่ายังไงครับแต่ว่าส่งไปแล้วเขาก็ไม่ได้ตอบกลับมาส่วนมากจะมีพี่ๆเพื่อนๆนะที่ตอบกลับมาว่าเฮ้ยอย่างนั้นอย่างนี้เขาตื่นเต้นแทนแพมอย่างเงี้ยฮะว่าแพมเขาจะรู้สึกไงก็รอครับรอจนกว่าจะได้กินข้าวกับแพม ฮะแพมเขาก็นิ่งๆครับก็ไม่ได้ว่าอะไรเขา
เหมือนตอนนี้ความสัมพันธ์ดีขึ้นไหมคะ
ก็โอเคครับเพราะว่าช่วงนี้เราก็ มันมีหลายสิ่งฮะที่เราต้องใช้เวลาอยู่ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเนี่ยครับผมก็ปรึกษาแพมเรื่องงานเยอะแล้วก็คุยกันมากขึ้นนะฮะแต่ส่วนมากเรื่องที่คุยกันก็จะเป็นเรื่องธุรกิจหรือว่าเรื่องพวกนี้มากกว่าครับ
แล้วอย่างวันวาเลนไทน์ได้ไปทานข้าวด้วยกันไหมคะ
ไปครับไปก็วันนั้นแพมก็ติดธุระครับก็มาช้าเพราะช่วงนี้เราทั้งสองคนก็ยุ่งกันมากครับเพราะว่าเข้าบ้านด้วยแล้วก็ เลยวันนั้นแพมมาช้ารอไปสักพักหนึ่งก็รอผมก็รอว่าถ้าแพมมาแล้วหน้าเขาจะตื่นเต้นเขาจะดีใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไหมฮะ
สรุปว่า
ก็นิ่งๆก็นิ่งๆอยู่ยังนิ่งๆอยู่ก็หวังว่าแพมคงจะชอบครับวันนั้นเราก็ตั้งใจทำสิ่งนี้ให้จริงไม่ว่าจะเป็นการผูกโบหรืออะไรเงี้ยถ้าเห็นนะว่าผูกโบคือไม่ว่าแพมจะเป็นยังไงครับเวลาแพมเขาจะเบื่อเซอร์ไพรส์ผมเป็นคนทำเซอร์ไพรส์บ่อยเวลาผมทำเนี่ย ผมก็อยากจะทำให้เขาแบบตกใจทุกครั้งที่ทำซึ่งยิ่งไม่ตกใจก็ยิ่งต้องทำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ รอจนกว่าเขาจะตกใจจริงๆแล้วก็หวังว่าวันใดวันหนึ่งเขาคงจะทำอย่างนี้กับเราบ้าง
อืมค่ะแต่ว่าตอนนี้คุณคุยมากกว่าเมื่อช่วงก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
ฮะก็คุยครับก็แต่ว่าเวลาช่วงนี้มันก็น้อยครับคือเราพยายามจะแบ่งเวลาที่พอเรามีเวลาปั๊บก็จะมานั่งคุยกันเนี่ยครับ
ดีขึ้น
ก็พยายามอยู่ครับพยายามจะทำให้มันดีที่สุดอยู่แล้ว
พี่ท็อปคะเคยคุยกันไหมคะว่างานที่มันเยอะขนาดนี้มันก่อให้เกิดปัญหาแบบนี้ลดงานกันลงไหมหา
ลดราคา
คือหลายคนจะเข้าใจว่ามันเป็นท็อปนะที่งานเยอะจริงๆมันก็ด้วยตัวแพมด้วยครับแพมเขาก็เป็นผู้บริหารในบริษัทเขาก็เยอะกันทั้งคู่ยอมรับครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็เริ่มคิดแล้วเหมือนกันเดือนนี้ผมก็ปฏิเสธงานไปเยอะรับงานอีเวนต์น้อยลงเพราะว่าผมเองก็เหนื่อยแล้วก็ไม่สบายมา
เวลาเที่ยวเล่น
2-3 รอบเข้าโรงพยาบาลออกมาก็ยังไม่หายอีกก็ยังกลับมาเป็นไม่สบายอีกครั้งเงี้ยก็เริ่มคิดนะฮะว่าอาจจะเบาๆลงบ้างหรือเปล่าครับ